กูจะบอกอะไรตรงๆนะ ตอนเนี้ยชีวิตมึงอาจจะโอเคก็ได้ อาจมีงาน มีเงิน มีเพื่อน มีอะไรที่คนอื่นมองว่าดี แต่มึงเคยถามตัวเองไหมว่า นี่คือที่สุดของมึงแล้วจริงๆหรอ กูไม่เชื่อว่ามึงเกิดมาเพื่ออยู่แค่ตรงนี้ เพราะทุกคนแม่งไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองคิดเสมอ วันเนี้ยกูจะทำให้มึงรู้ว่า ถ้ามึงหยุดอยู่แค่เพียงเท่านี้ มึงกำลังฆ่าตัวเองช้าๆ แบบไม่รู้ตัว มึงรู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่แม่งไม่เคยไปไหนไกล ไม่ใช่เพราะมันไม่มีโอกาส แต่เพราะมันพอใจกับสิ่งเล็กๆ ที่ตัวเองมี แล้วก็หลอกตัวเองว่ามันพอแล้ว แต่ลึกๆ มึงรู้ใช่ไหม ว่าในใจมึงยังอยากมากกว่านี้ กูเคยเห็นคนเก่งๆ แม่งพัง เพราะคิดว่ากูทำได้เท่านี้ก็ดีแล้ว มันเริ่มจากพอใจนิดๆ แล้วหยุดไปเลย เหมือนนักวิ่งที่วิ่งได้ครึ่งสนามแล้วบอกพอ กูไม่ต้องวิ่งต่อก็ได้ แต่ถามจริง ถ้ามึงหยุดอยู่ตรงนั้น มึงจะไม่มีวันรู้เลยว่าถ้ามึงวิ่งต่อ มึงจะถึงเส้นชัยได้จริง ๆ หรือเปล่า มึงเคยลองดันตัวเองเกินกว่าที่เคยไหม เคยออกแรงมากกว่าที่สมองบอกว่าพอไหม ทุกครั้งที่มึงก้าวข้ามแค่เพียงเท่านี้ มึงจะเห็นพลังใหม่ที่อยู่ในตัวมึงเอง ไม่ว่ามันจะเป็นงาน ความฝัน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ร่างกายของมึงเอง ถ้ามึงหยุดอยู่กับความสบาย ชีวิตก็จะสบายๆไปเรื่อยๆ แต่โคตรว่างเปล่า ฟังดีๆ นะ ความสบายตอนเนี้ยคือโซ่ที่ล่ามมึงเอาไว้ มันทำให้มึงเชื่อว่ามึงโอเคแล้ว ทั้งที่จริงๆ มึงยังมีไฟ ยังมีฝัน ยังมีพลังอีกเยอะ มึงกำลังเอาอนาคตไปแลกกับความสบายราคาถูกในวันนี้ ถามตัวเองหน่อย มึงโอเคจริงๆ เหรอ ที่จะตายไปแบบไม่เคยรู้เลยว่ามึงทำได้แค่ไหน กูไม่ได้บอกให้มึงบ้าพลังทำทุกอย่างวันนี้ให้เสร็จหรอก กูแค่อยากให้มึงก้าวต่ออีกนิด ลองทำเกินที่เคยทำอีกหน่อย ทีละก้าวทีละวัน เพราะทุกครั้งที่มึงก้าว มึงกำลังพิสูจน์กับตัวเองว่า กูยังไม่หยุด แล้วสุดท้ายมึงจะรู้เองว่ามึงไปได้ไกลกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะ กูอยากฝากมึงไว้เลยนะว่า อย่าหยุดอยู่แค่เพียงเท่านี้ เพราะสิ่งที่มึงคิดว่าคือที่สุด จริง ๆ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น อย่าหลอกตัวเองว่าเท่านี้พอแล้ว ก้าวต่อไปอีกนิด แล้วมึงจะเจอเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองที่แม่งโคตรโหด โคตรเจ๋ง ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะหยุดแค่ครึ่งทาง ถ้ามึงยังหายใจ มึงแม่งยังไปต่อได้เสมอ